เข้ามาเข้ามาสควอตสี่คว่ำครับ
โอ้ยสัตว์แล้วของนี่
ผมเอนจินสควอตสี่คว่ำ
เหี้ยชีวิตกูดีดีไอ้สัตว์ แล้วก็ไม่มีใครมาวิ่ง
ไม่อะไรไม่ได้ขยับไม่ได้
พระเจ้าทำหนีไปหนีไป
ไอ้สัตว์
ดันตูดให้หน่อยดิ ดันตูดให้หน่อยดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่
เหี้ย เหี้ยโคตรเหี้ย
สายมือไม่ใช่เพื่อนสายมือเต็มเลยสัตว์สายมือ ข้างหน้า
อุ้ยสำคัญแล้วแกสำคัญมันมีสำคัญแล้วแก
เหี้ยสองคัน
ถอยถอยก่อน ระเบิดหนึ่ง
ข้างหน้าตรงหน้าตรงหน้าวันเดียวหัด
คันนิ่ง อยู่กูโหลดอยู่ใจเย็นๆดิเหี้ย
เห็นแต่ไทเกอร์ไฟไหม้
เฮ้ยอย่าลัดอย่าลัด เขาสี่ลัดผม
วีที่ธงคัน
ยิงโดนดิยิงแค่โดนดิ
เอาเปลี่ยน โดนระเบิดลูกโดนลูกระเบิดลูกลงไป
แล้วมันยิงคูม้าไง
มันเดินมาหน้าเราแล้วนะไอ้ตัวนั้นนะ
มันยิงคูม้าก่อนไง
ใช่ไอ้ตัวนั้นแหละ
นี่บอกว่า โรจี้ไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลย <laughs> แล้วก็ไม่มี
<laughs> ขับตาม
ก็ตอนแรกได้ยินเสียงก็ตกใจไง
<laughs> เอาให้มันคว่ำเอาให้มันคว่ำ คว่ำแล้วคว่ำแล้ว
เอาแล้วมันไม่ยิงวะแล้วมันไม่ยิงวะ
นี่ไงนี่นี่นี่ คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลย
เดินมาเดินมาคนเดินมาข้างหน้าปาระเบิดติดวะ โดน ระเบิดไอ้เหี้ยแล้วนะ เอาเหี้ย
<laughs> มันกระโดด
อะไร
มาแล้ว
มาแล้วโดดโดดโดด
ผมฟังเพลง ขึ้นมาทางไหน
ล่วงใกล้ใกล้ เจอแล้วใช่ไหม
ยิงสู้เขาวะโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ เฮ้ยเสียงปืน
ซ้าย
เสียงปืนจากซ้าย จาก
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ้องใจบ้อง